การที่ผู้หญิงมานั่งกินโชว์นะกินโชว์แต่ว่าผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะเป็นภรรยาใช้เมียดีกว่านะ
อืม อ้าวใช้เลยเมียฝรั่งเรารู้จักกันเออ
เมียของชาวต่างชาติหรือไม่จำเป็นต้องเป็นฝรั่งอย่างเดียวก็ได้ เพราะฝรั่งของเราคือ
อ๋อเหรออ่าใช่พอเรานึกถึงคนอ่าไม่ใช่ไม่จำเป็น
ฝรั่งผมทองตะวันตก เดี๋ยวนี้ก็มีเมียโอปป้าก็มี
อ่าเมียโอปป้าเมียเกาหลีอันนี้อันนี้คือใครเนี่ยคุณคนนี้โอ้โหกินแบบว่าอร่อยมาก
อ่า เมีย อันนี้คือ อันนี้ก็คือเป็น ภรรยาของฝรั่งคนหนึ่งนะฮะ เป็นภรรยาของฝรั่งชาวเดนมาร์กนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เห็นเดี๋ยวขอดูชื่อนิดหนึ่งนะยายนาง
คือยังไงนะนะธงคือหมายถึงว่าเขาตอนนี้คือมันเป็นที่นิยมมากเลยในการทำ channel แบบนี้เหรอ
มันเป็นคอนเทนต์ประเภทหนึ่งเปิด TikTok ก็เจอ
อืม
เปิด Facebook ก็เจอ แล้วก็ ผู้หญิงเหล่านี้ก็มีเพจของเขาเอง เนื้อหาที่เราเห็นก็คือเนี่ยกินโชว์
อืม
ซึ่งก็คล้ายๆกับมุกบังโชว์ของเกาหลีนั่นแหละ
อืม
อันนี้ตั้งถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแบบบ่อยขนาดนี้ หรือว่ามีจำนวนของคนที่มาเป็น YouTube Tuber ลักษณะนี้เยอะมาก
อืม
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งคือน่าจะเป็นช่วงโควิดหรือเปล่า ที่ผู้หญิงอยู่กับบ้าน แล้วก็ไม่รู้จะนะจะต้องทำอะไร แต่ว่าเผอิญว่าการ ใช้เรื่องราวของอาหารเนี่ยมันสามารถดึงผู้ชมกลุ่มใหม่เข้ามาได้
อืม ไม่แล้วเวลาเขากินเนี่ยอธิบายนิดนึงเขากินเฉยเนี่ยเขาก็กินเฉยๆหรือว่าเขาชวนคุยด้วยเขาเขาทำยังไงเขา
นั่นแหละคือเรื่องสำคัญก็คือว่าที่มาเป็นคอนเทนต์กินแซบโชว์นะเพราะเขากินอย่างเดียวเนี่ยไม่สนุก
อืม อืม
กินก็ต้องเล่าเรื่องไปด้วย มันเผยให้เห็น narrative ใหม่ๆ เมื่อก่อนถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตไทยในต่างแดนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเมียฝรั่งเราอาจจะต้องนั่งอ่านคู่สร้างคู่สมปะอ่า
อืม อ่า อ่าใช่ใช
นะหรือผ่มผมอยู่สเปนผมก็ไปอ่านนิตยสารโอลาในร้านเสริมสวย แล้วเพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องราวของผู้หญิงที่เราอยากจะเห็นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม อ่าอันเนี้ยคู่สร้างคู่สมอืม
ใช่แต่ปัจจุบันเนี่ย นิตยสารแบบ traditional media แบบนี้มันได้เปลี่ยนรูปร่างไปหมดแล้วส่วนใหญ่ไปอยู่ในรูปแบบของผู้หญิงที่เล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตต่างแดนพลัดถิ่นของเธอเองโดยผ่านคอนเทนต์ของเธอเองอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม อืม เออก็คือประเด็นว่ามันเหมือน channel พวกนี้เหมือนเป็นส่วนสิ่งต่อขยายในโลกที่เป็นโซเชียลมีเดียจากคู่สร้างคู่สม
ใช่ ในยุค เก้าสิบ เราอาจจะต้องอ่านคู่สร้างคู่สมเพื่อรับรู้เรื่องราว
อ่า
in diaspora เหล่านี้ชีวิตพลัดถิ่นของผู้หญิง
อืม
แต่ว่าในปัจจุบันผู้หญิงเหล่านี้เป็นเจ้าของเป็น authorship ของ narrative ของเธอเองเลย
เป็นเจ้าของเรื่องราวของตัวเองแต่ว่าลักษณะพิเศษก็คือไม่ใช่แค่มาเล่าว่าอ๋อฉันมาอยู่กับสามีแล้วชีวิตฉันเป็นยังไงไม่นี่คือเล่าผ่านวัฒนธรรมการกินแล้วกินนี่คือกินลาวด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ แล้วผ่านวัฒนธรรมการกิน กินลาวกินอีสาน หลายคนเนี่ยอาจจะตั้งคำถามว่าเมียฝรั่งก็คือผู้หญิงอีสานหรือเปล่านะส่วนหนึ่งเนี่ยจากงานวิจัยก็อาจจะพูดแบบนั้น แต่จริงๆแล้วถ้าเราศึกษาตัวคอนเทนต์ลักษณะนี้เมียฝรั่งหรือเมียออปป้าเองเนี่ยมาจากหลากหลายภูมิภาคในประเทศไทยเลยนะมีทั้งแบบผู้หญิงอีสาน
ค่ะ อืม
ผู้หญิงเหนือ ผู้หญิงใต้อย่างเงี้ย
แล้วเตอร์เห็นไหมเนี่ยน่ะกินแบบฟิวชั่นด้วยนะ
อืม
คือไม่ได้มีแค่ส้มตำนะดูเนี่ย
หนูชอบมาก คือที่หนูเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะหื
น้ำลายไหลอยู่ไหม
ม
ใช่ไหมแต่ความแซ่บเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะรสอาหารไงมันอยู่ใน
มันก็หิวอยู่
ดูหมูกรอบทองดูหมูกรอบเอามาตั้งแบบนั้นนะหมู
เรื่องบทสนทนาด้วย แล้ว
คือ
กรอบ
กินแต่ละคำเนี่ย
แต่ทรมานสุดคือตั้งเรายังไม่อยากกินให้เราดู
เออไม่ยอมกินให้ดู
กินสักที
แล้วมีอะไร radish มีคือคือมีความเป็นไฮบริดเนาะอืม
radish แล้ว ใช่แล้วต้องกินให้เห็นว่าเฮ้ยวัตวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยต่อให้เป็นส้มตำเนี่ยแต่เป็นวัตถุดิบที่เขาสามารถหาได้รอบตัว
อ่
อืม
จากในพื้นที่สวนที่เขาอาจจะทำนะคะเวลาว่าง
า แสดงให้เห็นการปรับตัว
หรือว่าการไปหาในนะซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเจออะไรก็ตามที่คล้ายกับสิ่งที่เคยกินจากมาตุภูมิ
ชีกินดูเมามันมากเลยอ่ะ
ใช่มันก็เผย
หน้าเหมือนแม่นกเหมือนกันนะคะ
หน้าหน้าหน้าใครช่างแต่งหน้าเราเหมือนกันแต่ว่าผักก็คือจัดมาสวยมากและใหญ่มาก
ใช่เพราะมันเป็นโชว์ไงพี่เฟย์ทุกอย่างมันก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยนะตรึงอยู่กับเขาแต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะเรื่องราวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะอาหารเท่านั้นว่าอร่อยยังไงแซ่บไหมนะเรื่องราว
อื ม นี่มีเปลี่ยนมุมมีเปลี่ยนมุมกล้อง
เรื่องราวกับสามีก็แซ่บเช่นกันอย่าง
อ๋อ
โอ
ยาย้นางเนี่ยพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง
อืม
ตัวเองซึ่งเป็นผู้หญิงไทยที่อาจจะอายุมากกว่าสามีชาวเดนมาร์กอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเหรอ
อืม
แซ่บมาก
อ๋อเป็นคูก้าคูก้า
อ๋อ
เป็นคูก้าอย่างเงี้ยเป็นสแมนตาโจนส์นะก็เล่าเรื่องพวกนี้ทำให้เราเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยจริงๆเมียฝรั่งไม่จำเป็นต้องเป็นฝรั่งชายแก่แล้วผู้หญิงอีสานแบบ
เออ อืม
มันมายาคติอันนั้นน่ะ
อ่ามันหักล้างอะไรพวกนี้ออกไปได้เหมือนกัน
อืม แล้วนานไหมเขาเวลาวิดีโอแต่ละอันของของเขาเนี่ย
ก็ประมาณแล้วแต่มันถ้าเป็นไลฟ์ก็อาจจะนานนิดนึงจนกว่าเขาจะอิ่มหรือว่าจนกว่าเขาจะกินเสร็จอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นอ่า
อื ม <laughs>
คลิปที่เขาตัดมาแล้วเนี่ยก็อาจจะสั้นลงแล้วแต่
อ่า เคยดูไหมรับเตอร์เคยดูอะไรแบบนี้ไหม
หนูเคยดู
อืม
แล้วก็เคยอ่านถ้าหนูเคยดูเนี่ยอันไม่ค่อยได้ดูต่างแดนเท่าไหร่
หนูดูอะไร อ่าอ่า
อืม
แต่หนูจะดูแบบว่ากระเทยกินข้าว
อ่า
<laughs> กระเทยก็ต้องกระเทยตายกระเทยเผาค่ะเรา
เป็นยังไง ต่าง
ใช่ไหม
ดูกันเอง
แล้วต่างกันยังไงอย่างนี้ลักษณะบอกว่าวางแบบนี้เหมือนกันไหมมี
อืม
วางอย่างนี้
aesthetic สุนทรีย
อ่
เลย
ศาสตร์
า
สุนทรียศาสตร์อย่างนี้เลยแต่ว่าสิ่งที่เก๋ก็คือกระเทยจะพูดไปเรื่อย
ยังไงต่างกันไง
เออ
<laughs> ไม่ค่อยเล่าเรื่องตัวเองเราไปนู่นไปนี่ซูมหน้าตัวเองอีสมารุอวยก็สนุกมากใช่
อ่า
อ๋อแนะนำ
แต่ก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคอนเทนต์เมียฝรั่งเนี่ยเราชอบมาดามปรายา
อืม
อ่า
อ่าชีทำอะไรชีทำอะไร
เนี่ย
มาดามปรายานี่คือนางก็จะมาเป็นเหมือนเป็น
นั่งทำอะไร
life coach อะ
อ่า
อ๋อ
แล้วนางก็จะมาเล่าเรื่องว่าจะจับผู้ชายยังไง
<laughs>
ต้องทำอย่างนี้มีเสน่ห์
ต้องใช้สีผึ้งใช่ไหม
สี่พึ่งเสน่ห์มาดามปรายา
อันเนี้ยก็จะ <laughs> ก็จะเป็นประเด็นต่อไปในคอนเทนต์ของแบบ
อ้าวว่าไง
เมียฝรั่งหรือว่าเมียออปป้าเหล่านี้ก็คือว่านอกจากคอนเทนต์เรื่องกินคอนเทนต์คอนเทนต์เรื่อง sexuality หรือเพศวิถีแล้วเราจะเห็นคอนเทนต์เรื่องของการทำธุรกิจหรือ
อ่า
entrepreneurship
อ่า
ผ่านผลิตภัณฑ์ที่นำมา
อ๋อก็คือ
tie-in
คือมีการแบบ
ยังไง
แล้วก็ขายใ
ว่าขยายผล
หรอ
ช่อย่าง
คือกินอย่างเดียวไม่พอแล้ว
ยังไง
อย่างของอีก
ขอเงินด้วย
อะยังไง
อีกเพจหนึ่งที่ผมชอบมากก็คืออของอ่า แซบอีสานสาวบ้าน by เจ้ยอย่างเงี้ยนะ you wanna in, you know come and enjoy my video clip ที่เคยเป็นไวรัลอ่ะ
อ่า อ๋อนี่นี่อันนี้ใช่ไหมโอ้ก็กินเหมือนกันเนาะ
นะ นี่อันนี้ใช่แล้วก็ เราก็จะได้เห็นเธอกินอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็เล่าเรื่องเพศวิถีของตัวเอง
โอ้โหกินอร่อย <laughs> อร่อยจริง
คือปกติคนเราอ่ะกินโชว์อ่ะมันต้องกินเรียบร้อยถูกไหมอืมอันนี้มันคนหักกับกับแกรมมาไวยากรณ์ช่วงนั้นมาเลย
ไป ใช่อันเนี้ยมันหัก respectability มันหัก grammar ไวยากรณ์การกินชุดนั้นไปเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องกินแซบแล้วก็เผยให้เห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคิดอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วเขามีความสามารถในการขายนะถ้าเรามานั่งขายเนี่ยเราอาจจะไม่ขายไม่เก่งเท่าผู้หญิงเหล่านี้ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยขาย
อันนี้ต้องกินแซ่บ อืม อืมอืม
โอ
อาหารขาย
้
เครื่องสำอางขาย
มันมาบูมช่วงโควิดใช่ไหมอันเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ผมคิดว่านะคือตัวเองชอบดูไงก็เลยเก็บมาเรื่อยๆแล้วคิดว่าเออช่วงโควิดเนี่ยไม่รู้จะทำ
อืม อืมอืม
นี่ปะมันมีความแบบคนมันไม่มีเพื่อนกินข้าวอ่ะแล้วมัน
อะไร อันนี้ก็
<laughs>
ออกไปไหนไม่ได้
ด้วยใช่ loneliness
กินกับผัวก็เบื่อใช่ไหม
ใช่มันก็เลยแบบว่าโอ้ตั้ง
อืม
iPad ข้างหน้ากินข้าวแล้วก็ดูคนอื่นกินข้าว <laughs> เมาส์มอย
อ่
ต
อืม
าตาติดตามชีวิตเขาคือมัน
่าง
real มีความมีความ combine คือผสมระหว่างเรียลิตี้โชว์ในยุคก่อน ก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดีย
ใช่
บวกกับภาวะโรคระบาดที่ทำให้เราเนี่ยต้องใช้โซเชียลมีเดียเพื่อที่หาเพื่อน
ใช่แล้วเราก็ถูก
ๆอืม
ใช่ไหม
isolated เรา stay home เราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วบวกกับอยากรู้ชีวิตชาวบ้าน
ถูกต้องเรื่องขอใช้คำนี้นะเสือกเดี๋ยวนี้คนคนชอบเรื่องเสือกแล้วไม่ใช่เรื่องเสือกของเซเลบริตี้ด้วยนะชอบเสือกเรื่องคนปกติชาวบ้านนี่แหละอย่าง
ใช่ไหม <laughs> อยากรู้เรื่องชาวบ้าน เผือกเรื่องชาวบ้าน อืม
นี่แหละวิถีชาว
เงี้ย
อืม
บ้านวิถีไทยของแท
เอาดอกหล่น
้
<laughs> เอาดอกหล่นเลย
เลยดอกหล่นดอกหล่น
<laughs> อ่านั่นไง
อ่าอ่าพูดถึงดอกใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่าพูดถึงดอก
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก
โอ้โหเขาพาเข้าเรื่อง
เออ
เออ
ได้เลย
เขา
ใช่ <laughs> ปากคำเรื่องได้ก็คือผู้หญิงเหล่านี้เวลาแนะนำเนี่ยไม่ใช่แนะนำเฉพาะอาหารแต่แนะนำเรื่องวัตถุดิบ
อืม
แนะนำว่าอะไรกินได้กินไม่ได้กับพื้นที่ใหม่ๆในต่างในต่างแดนเช่นบ้านเราอาจจะกินดอกสโหนกินดอกแครที่โน่นไม่มีกินดอกอะไรที่เป็นผักแหนมหรือผักแกล้มแทนหรือบางทีก็ชวนไปทำสวนข้างนอกนอกบ้านอย่างเงี้ยอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าเอ้ยผู้หญิงไทยในต่างแดนเนี่ยเก่งนะเพราะว่าสามารถที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติไปหาเห็ดไปหาแบบหน่อไม้ซึ่งมันเผยให้เห็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเออดีมากเลยก็คือการรู้จักธรรมชาติ national literacy
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
คือเขารู้ว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้และสำคัญบางทีพาลูกตัวเองเนี่ย
อืม
ไปเก็บด้วยก็เป็นการ
อืม
ให้ความรู้อะแล้วก็เป็นการพูดถึงธรรมชาติในมิติที่เราอาจจะตีความว่าถ้าเราเรียนเรื่องสตรีศึกษานั่นก็คือ eco feminism ผู้หญิงยึดโยงกับพื้นที่ในธรรมชาติอย่างที่เราเห็นเนี่
อื ม อืม
อืม
ยกรณีของคุณซอสะใภ้เกาหลีเนี่ยนะ
อ่า ก็คือไปเก็บผักที่คนเกาหลีบางทีไปพื้นที่ที่คนเกาหลีไม่กินแต่คนไทยเรารู้จักอันนี้มันกินได้
ใช่หรือบางที ถูกต้องหรือบางทีเนี่ยอาอาจเป็นแอปเปิลป่าอย่างเงี้ยที่เปรี้ยวมาก
อืม
อืม
คนเกาหลีไม่กินแต่ผู้หญิงไทยชอบแล้วก็เอามากินกับพริกเกลืออะไรอย่างเงี้
อืม แต่แต่ว่าอีกในแง่หนึ่งก็คือว่าอีกแง่หนึ่งโอเคในส่วนที่ฝรั่งไม่กินแต่มาอีกแง่หนึ่งคืออันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมหนึ่งของฝรั่งด้วยการ
ย
อืม
เข้าไปเก็บคือของไทยเราก็มีใช่
อ๋อ
การ
ใช่ใช่
ไหมเก็บผักเก็บ
เก็บของป่
ใช่
อะไร
า
แต่เก็บของป่าเนี่ยแล้วก็การเอาลูกหลานเข้าไปเดินป่าคือในอาจจะไม่ทุกประเทศแต่อังกฤษเนี่ยชอบมาก
อ่า อืม
คือ natural science หรือวิทยาศาสตร์ว่าด้วยธรรมชาติเนี่ย
อืม
อันนี้ hand on experience
เป็นสิ่งที่เออเป็นสิ่งที่อยู่ใน คืออยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนคนอังกฤษอะค่ะเขาจะต้องไปเดินป่า
อืม อืม
พาลูกไปดูแล้วก็ไปดูว่าของป่ามีอะไรบ้าง
อะไรกินได้เบอร์รี่ต่างๆอืม
อ่ามันเริ่มกลับมาเทรนด์แล้วคือมันเป็นสิ่งที่มีอยู่มานานแล้ว แล้วมันถูกทำให้หายไปในช่วงที่มีการพัฒนาเรื่องความก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ต่างๆ
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยมันกลับเข้ามาเรื่องพูดถึงเรื่องธรรมชาติเยอะ เพราะฉะนั้นเจ้าเจ้าพวกอังกฤษอะถึงจะต้องมี
ใช่
country
อ่
อ่
country palace
า
ามี
countryside ต้องไปอยู่
เข้าใจ
ไปล่าสัตว์
country อ่าต้องไปล่าสัตว์ต้องไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม
อยู่ใกล้กับธรรมชาตินี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของในแง่หนึ่งเป็นส่วนที่มากับวัฒนธรรมตะวันตกด้วยนะคะ
อืม
แต่นี่ก็น่าคิดว่ามันเออจะเกี่ยวกับ gender role ไหมคือผู้หญิงมันต้องเป็นคนทำอาหารน่ะ
อืม ต้องไปอยู่ต้องเป็นคนเก็บผักเก็บอะไร
ต้องไปอยู่ต้องเป็นคนเก็บ
เออต้องคือต้องรู้ไงว่าอะไรกินได้อะไรกิน
อย่างนี้เหรอ ได้อ่า
อืม
ไม่ได้เป็นคนไปเลือกทำอาหารน่ะให้
เกี่ยว
ใช่
กับคนกินอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ของเราอ่ะเราจะคิดถึงนายพรานนะคนเก็บของป่าจะเป็นผู้ชายนะใช่ป่ะไม่
อย่าง
อืม
ไม่หรอเก็บนายพรานป่า
แต่เนี้ยสำหรับธงอ่ะ เท่าเท่าที่ธงดูคอนเทนต์แบบไทยๆเช่นรายการอ่า
อืม
ชาวบ้านทำอาหารอะไรเงี้ยคนที่ไปเก็บของป่าคือคุณยายหรือว่าแบบหลานเป็นผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานไปเก็บเห็ดหรือว่าไปเอ่อเก็บแบบหน่อไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเป็นผู้หญิงอ่า อืม อันนั้นก็จะพรานป่าจะเป็นอีกเลเวลหนึ่ง
อืม
ใช่
แต่ถ้าเก็บในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่จะเป็น gender role ของผู้หญิง
อืม
อืม
ที่มีหน้าที่ในการ trans trans เอ่อ transfer องค์ความรู้
คือเราก็คือเราก็นึกถึงแบบ คุณป้าคุณยายที่แบบว่าอ่ะเดินไปเก็บบัตรกะเพราบัตรใบกะเพราหลั
ค่ะ อ่า
อืม
งบ้านมาทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนั้นคือผักปลูกผักสวนครัวใช่ไหมแต่อันนี้
อืม
ใช่แต่ว่าเออ
ถ้าไปไปป่าไป scavenging เนี่ย
อืม
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของแม่ยายแล้วก็
อืม
อืม
เอาลูกไปด้วยเพราะมันผู้หญิงเหมือนมีคล้ายๆเป็นมีบทบาททางสังคมในการ
อืม
transfer transmission of knowledge
ใช่
คือส่งผ่านความรู้ที่เกี่ยวกับผูกเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับ
อืม
อืม
ธรรมชาติ
อันเนี้ยสองพื้นที่เลยนะสำหรับทองคือพื้นที่
อืม
อืม
ภายในครัวหรือว่า private sphere กับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในป่าหรือพื้นที่ที่แบบว่าผู้ชายอาจจะแบบไม่เข้าไปแต่ผู้หญิงสามารถเข้าไปได้
อืม อ๋อตอนนี้เขาชวน in-law
ใช่ มัน
แม่แม่ยาแม่แม่สามีมาด้วย
อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นผ่านคอนเทนต์ก็คือการสร้าง kinship รูปแบบใหม่ หรือว่าการสร้าง networking ผ่านอาหารที่เธอทำแล้วก็ชวนแม่บ้านอย่างเกาหลีเรามักจะได้ยินว่าแบบสะใภ้กับแม่สามีไม่ค่อยถูกกันอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอย่างคุณซอนเนี่ยก็เผยเห็นว่าเธอใช้อาหารนี่แหละเป็นตัว
อืม อืม
break the ice หรือว่าสร้างความสัมพันธ์มันเผยให้เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยใช้เรื่องพวกเนี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆการเมืองในชีวิตประจำวันอะ
อื ม ค่ะ
สามารถสร้าง network ของตัวเองต่างแดน
เป็นแม่มด ร่ายมนต์ร่ายเสน่ห์ผัวหลงผัวและผ่านอาหาร
เหยาะเหยาะรากราคะ
เยอะ
เป็น
อันนี้แม่มดจริง
เหยาะรากราคะ
แต่เป็นแม่มดตั้งแต่ไปเก็บสมุนไพรในป่าแล้ว
แม่มดของจริง เออ
เออถูก
นะคะ
ตั้งแต่แม่มดตั้งแต่เก็บสมุนไพรแล้ว
ไหม ใช
ซึ่งอัน่เนี้ยมันก็เลยเป็นวิถีของผู้หญิงนะเอาจริงๆแล้วเมื่อแบบ
อ่า ค่ะค่ะ
อืม
ในในสมัยก่อนนะการเก็บการมีความรู้เรื่องสมุนไพร
อืม อืม
อืม
เรื่องยาต่างๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงถูกล่าแม่มด
อืมอืมใช่อันนี้เราก็เคยคุยกันในรายการเรื่องแม่มดด้วยใช่ไหม
อืมใช่
ใช
คะอ่า
อืม
่
สามารถกลับไปย้อนดูได้
นะคะ
แม่มดกับผู้หญิงโอ้ยอะไรมีโชว์กินแซบแล้วมีไปพาไปเก็บของป่าแล้วมีอะไรอีกบ้างนอกจากนี้
อืม ป่านแล้ว นอกจากนี้ยังประประมาณว่าให้เห็นไลฟ์สไตล์ของความเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่นั่น
อ่า
อย่างคนที่ผมเลือกมาคือจากคุณเพจจ๋าเครนที่เป็นสาวไทยในฟลอริดาเนี่ย
อืม
คือคนเนี้ย
ที่ทำอะไร
ชีแบบมักจะพาสุนัขแล้วก็สามีเนี่ยไปนั่นแหละปิกนิกนะในพื้นที่เกาะใน
อ่า
เขตรอบนอกของฟลอริดาแล้ว
ฟลอริดา
อืม
ก็ไปเก็บพวกผลไม้ป่าที่นั่นมาทำแยมหรือมาทำอะไรลักษณะแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมเลือกมาก็คือว่ามันเผยเห็นว่าผู้หญิงก็นอกจากจะใช้พื้นที่ของครัวหรือพื้นเรื่องของอาหารเนี่ยนำเอาสามีมากินอาหารแบบตัวเองแล้วตัวเองก็ใช้เรื่องอาหารนี่แหละของวัฒนธรรมสามีวัฒนธรรมใน
อ่า อืม
in diaspora ทำให้ตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่นั่นเป็นอเมริกันที่นั่นทำเสร็จอเมริกันพายอย่างเงี้ยก็เอาไปฝากเพื่อนบ้าน
อืม อ่าผักน่ากินมากนะนี่คือชีก็คือปลูกผงปลูกผักเอง
ใช่ ใช่ปลูกผัก
อืม
ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเทรนด์เนาะตั้งแต่โควิดด้วยแหละพี่ว่าก็คือฝรั่งอะเริ่มกลับมาปลูกผักเองแล้ว
เอง อืม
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 อืมไม่ต้องเอานำเข้ามาจากอิสราเอลอะไรเงี้ยในยุโรปเขาจะเอานำเข้าจากอิสราเอลเยอะ
ใช
เริ่มปลูกผักเองแล้วก็เขาเรียก
่
allotment
อ่า
คือการสร้างอังกฤษเขาจะมีพื้นที่ปลูกผักส่วนรวมในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านคุณผู้ชมจะ
อืม
อ๋อ
มีพื้นที่สำหรับปลูกผักใครจะไปจับจองก็ได้
แล้วคือทุกคนเก็บเก็บอะไรก็ได้
อืม
ก็คือปลูกผักของตัวเองเลย
อ๋อในโซนตัวเ
ใช
ใช่
่
อง
ในโซนตัวเองแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่เหมือนคล้ายๆเป็น communal area ที่ทำ
อืม
อืม
ร่วมกัน